ครับสำหรับคลิปนี้จะมาตอบคำถามนะครับว่า เจ้าไฟสปอตไลท์ตัวนี้ติดยังไงนะครับผม ก็นี่นะครับ ใช้พักเท้า พักเท้าของเกียร์โยงนะครับ นี่ครับ ตรงเสื้อสูบมันจะมีรูน็อตอยู่ ก็นั่นนะครับ ใช้น็อตร้อยเข้าไปครับตรงนี้นะ ใช้น็อตร้อยยึดเข้าไปเลยเนาะ ยึดกับเสื้อสูบ ตรงฝั่งนี้นะครับ อีกฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะมี มีรูน็อตอยู่เหมือนกันเนาะ อยู่ตรงเสื้อสูบคนละฝั่งตำแหน่งมันก็ ใกล้เคียงกันนะครับต่ำ ต่ำกว่ากันนิดนึงแต่ก็ ติดตั้งออกมาแล้วก็ไม่ไม่น่าเกลียดนะครับพอดูได้เนาะ ก็ นี่ครับประมาณนี้แหละ อีกฝั่งเอ่อขาเกียร์โยงตัวนี้ฝั่งนี้มันจะยาว แล้วก็ตัดออกนะครับตัดออกหน่อย ตัดออกแล้วก็ มีตัวอุดก็อุดไว้นะครับ ถ้าไม่มีตัวอุดก็ปล่อยมันข้างนู้นเลย ก็ประมาณนี้ครับสปอตไลท์ตอนนี้ก็ติดตั้งมาปีนึงนะครับก็ยัง ใช้ได้อยู่นะครับอ่าเดี๋ยวเรา ลองเปิดดูเนาะ อันนี้เป็นไฟสปอตไลท์เนาะ นี่จะเป็น daylight daylight จะมีสีแดงด้วย ก็นี่ครับ มีกระพริบ มีสว่าง แล้วก็เบาลงมาแล้วก็จะกระพริบ นี่ครับ หนึ่งปีแล้วนะครับก็ยัง ใช้งานได้อยู่ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ให้ดูกันอีกทีเนาะ นี่ครับมันจะมีรูอยู่ตรงเสื้อสูบแบบนี้นะครับทั้งสองฝั่ง ค่ะ ไปลอง ดัดแปลงกันดูครับ ไม่ต้องไปใส่ ไม่ต้องไปใส่กันโคลงกันเครื่องนะ เอาง่ายๆทำกันง่ายๆครับ แบบในราคาประหยัดนะครับผม ก็ ถามว่าสวยไหมก็ผมก็ว่ามันก็พอดูได้นะครับ โดยเฉพาะเวลาวิ่งในตอนเย็นๆหรือว่าช่วงฝนตกนี่ ก็สังเกตเห็นได้ชัดเจนเลย ช่วงเช้าๆมืดๆอะไรนะครับก็เพิ่มการมองเห็นได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอแนะนำไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ